สวัสดีค่ะนักศึกษากศนที่น่ารัก วันนี้นะคะครูจะมาแนะนำการเรียนรู้เรื่องของสมรรถนะเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะการเรียนรู้ เราต้องรู้ก่อนว่าการเรียนรู้อะไรถึงจะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งมั่นไว้ เราลองมาดูกันนะคะว่า สิบ สมรรถนะของเด็กไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ควรรู้มีอะไรบ้างค่ะ
ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด โลกจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การใช้ชีวิตในโลกอนาคตจากนี้ ไลฟ์สไตล์ต่างๆ จะต้องเปลี่ยนไปก้าวให้ทันเทคโนโลยีที่มีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ทุกวงการจะนำเทคโนโลยีมารองรับการทำงาน แต่ละประเทศจะเร่งสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆผู้ที่ก้าวไม่ทันจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แล้วเด็กไทย คนไทย สังคมไทย จะก้าวให้ทันได้อย่างไร คำตอบคือ คนไทยจะต้องมีการพัฒนาตนเองให้มีสมรรถนะสูง ให้สามารถพร้อมรับและเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วสมรรถนะคือคำตอบ สมรรถนะหมายถึง ความสามารถของบุคคลในการนำความรู้ ความเข้าใจ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในงาน หรือสถานการณ์ต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จ ผู้มีสมรรถนะสูงในหลายๆ ด้าน ย่อมสามารถอยู่รอด และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เผชิญปัญหาและสถานการณ์ต่างๆ ได้ดี ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง สิบ สมรรถนะหลักที่จำเป็นเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนไทย หนึ่ง ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หมายถึงความสามารถในการใช้ภาษาไทย เพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ
สอง คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน หมายถึงความสามารถในการใช้ตรรกะและความรู้ทางคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน
สาม การสืบสอบทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ หมายถึงการมีคุณลักษณะของความใฝ่รู้ มีเหตุผลและสามารถสืบเสาะหาความรู้ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยตนเอง
สี่ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หมายถึงความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารเพื่อความเข้าใจในชีวิตประจำวัน
ห้า ทักษะชีวิตและความเจริญแห่งตน การดำรงชีวิตเพื่อความสุขและความเจริญของตน ครอบครัวและสังคม
หก ทักษะอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการ หมายถึงความสามารถในการเลือกอาชีพ เรียนรู้และฝึกทักษะอาชีพตามความถนัดเป็นผู้ประกอบการที่ดี
เจ็ด ทักษะการคิดขั้นสูงและนวัตกรรม หมายถึง ทักษะการคิดหลากหลาย ตั้งแต่การคิดขั้นพื้นฐานถึงการคิดขั้นสูง เช่น คิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดแก้ปัญหาและการสร้างสรรค์ นำไปสู่การคิดและผลิตนวัตกรรมต่างๆ
แปด การรู้เท่าทันสื่อ สารสนเทศ และดิจิทัล หมายถึงรู้จักและเข้าใจสื่อ ช่องทางการใช้สื่อ การใช้สื่อเป็น และรู้เท่าทันสื่อสารสนเทศที่มาพร้อมกับสื่อ
เก้า การทำงานแบบรวมพลัง เป็นทีม และมีภาวะผู้นำ หมายถึงความสามารถในการทำงานร่วมกัน สู่เป้าหมายเดียวกัน รับผิดชอบหน้าที่ของตน ประสาน ช่วยเหลือ เพื่อความสำเร็จ มีภาวะเป็นผู้นำที่เหมาะสมกับสถานการณ์
สิบ พลเมืองตื่นรู้และมีสำนึกสากล หมายถึง มีความตื่นตัวในบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง มีส่วนร่วมกิจการสาธารณะ ผดุงความเป็นธรรมในสังคมเพื่อความอยู่ดี มีจิตสำนึกและร่วมดูแลแก้ปัญหาระดับโลก
สมรรถนะทั้งสิบประการดังกล่าว จะช่วยให้เด็กและเยาวชนไทย เป็นคนไทยที่ฉลาดรู้ คนไทยฉลาดรู้ อยู่ดีมีสุข มีความสามารถสูง และเป็นพลเมืองไทยที่ใส่ใจสังคม และมีสำนึกสากล แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ถ้าเด็กไทย คนไทย มีสมรรถนะพร้อม พลเมืองจะเท่าทันการเปลี่ยนแปลง ผนึกกำลังทุกภาคส่วน พัฒนาตน พัฒนาคน มุ่งสร้างสิบสมรรถนะ ให้พลเมืองไทยพร้อมก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีศักยภาพทัดเทียมนานาประเทศ พร้อมอัตลักษณ์ความเป็นไทย
เป็นไงกันบ้างคะ สิ่งที่นักศึกษาได้ทราบเรื่องของสมรรถนะเด็กไทย ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็มาเริ่มหาเพิ่มทักษะกระบวนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน การสืบสอบทางวิทยาศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทักษะชีวิตและการเจริญแห่งตน ทักษะอาชีพและการเป็นผู้ประกอบการ ทักษะการคิดขั้นสูงและนวัตกรรม การรู้เท่าทันสื่อ สารสนเทศและดิจิทัล การทำงานแบบรวมพลัง เป็นทีม และภาวะผู้นำ พลเมืองตื่นรู้และมีสำนึกสากล สิ่งเหล่านี้จะเป็นขั้นบันไดให้นักศึกษาได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ